ย้อนโพสต์ แม่ฟร้อง เขียนถึงลูกสะใภ้ เอ้ ชุติมา รู้เลยสนิทกันมากแค่ไหน จากกรณี เอ้ ชุติมา และฟร้องศุภกิจ อดีตแฟนหนุ่มพร้อมคุณแม่ได้มาออกรายการโหนกระแส หลังแฟนเด็กออกมาแฉ เอ้ ชุติมา ใช้ชื่อซื้อบ้านรถไม่ยอมจ่ายจนโดนยึดติดแบล็คลิสต์ และสวนกันเดือดกลางรายการกลายเป็นดราม่าที่ร้อนระอุไปทั้งโซเชียล ต่อมา เอ้ ชุติมา ได้ออกมาเปิดใจอีกว่าพี่เคยดูแลเขามา6 ปีกว่าทั้งหมดที่เขาพูด ให้พูดไปและรอพี่แถลงทีเดียว เพราะคนอย่างพี่ทำไรพี่มีหลักฐานให้รอแถลงทีเดียว ส่วนประชาชนที่ว่าพี่อยากให้ฟังความจากพี่ด้วยไม่ใช่ฟังความข้างเดียว เพราะพี่ทำอะไรพี่มีหลักฐานอยู่แล้ว ล่าสุด เอ้ ชุติมา ได้ออกมาเปิดใจในรายการคุยแซบโชว์ทางช่องวัน 31 เคลียร์ชัดๆอีกครั้ง คอนเฟิร์มตาสว่างปล่อยบ้านรถโดนยึด หลังเลิกแฟนเด็ก ฟร้องศุภกิจ และยืนยันไม่เคยชวนใครเล่นการพนัน พร้อมเปิดเผยบทเรียนชีวิตเปขั้นสุด จนสุดท้ายเจอดีกับตัว ต้องเก็บของออกจากบ้านที่ตัวเองดาวและผ่อน ทั้งนี้ในโลกออนไลน์ได้มีการย้อนไปขุดดูโพสต์เก่าๆ ซึ่งเป็นโมเมนต์ระหว่างแม่สามีและลูกสะใภ้ที่ครั้งหนึ่ง แม่วัน แม่ของฟร้องเคยเอ็นดูและรักเอ้มาก โดยโพสต์เมื่อวันที่ 11 ธันวาคม 2560 ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวระบุว่า ความสวยต้องยกให้กับผู้หญิงคนนี้ เธอไม่ใช่งามแค่ภาพนอก แต่เธองามทั้งจิตใจและเธอเป็นผู้ให้อย่างแท้จริง รักมากค่ะ